สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S เจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-S เจ็ด ตัวนี้นะครับสเปคนะครับความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA นะครับค่ำคืนนี้ผมต่อด้วยเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์แบบพกพานะครับต่อด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็แปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจาก เอช ดี เอ็ม ไอ จากคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์มี เอช ดี เอ็ม ไอ แต่เจ้า Epson EB-S เจ็ด ตัวนี้ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็แปลงเป็น วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ สินค้ามือสองนะครับแต่สภาพนะครับคุณผู้ชมครับสภาพยังโอเคยังกิฟอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson EB-S เจ็ด ตัวนี้นะครับ ย้ำสเปคนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson EB-S เจ็ด นะครับความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมน Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA นะครับค่ำคืนนี้ Sisaket Channel ครับทำการฉายเข้ากำแพงเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตั้งจอละครับเอาละครับ เปิดเครื่องเพื่อทำการทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกดต้องกดแรงๆนิดหนึ่งนะครับอ่าให้ไฟสีเหลืองๆติดขึ้นมาติดแล้วนะครับกระพริบนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S เจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคุณผู้ชม แสงนะครับความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมนนะครับแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับฉายเข้ากำแพงนะครับดูไฟนะครับโอ้โหดูไฟมีรอบตัวรอบบริเวณเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแต่มาดูแสงของ Epson ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับอือหือแสงแรงจริงๆครับทะลุต้นหญ้าครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับกับอ่าเอาอะไรดีครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบนะครับกับหาภาพยนตร์ตัวอย่างก่อนนะครับอ่ะหรือเอาเอาแบบเวลาเราฉายแล้วไม่มีลิขสิทธิ์ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าฉายแล้วมีลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะโดนเวลาผมเอาขึ้น YouTube นะครับมันจะไม่สามารถที่จะมีโฆษณาได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทดสอบด้วยภาพยนตร์ตัวอย่างกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับดูครับคุณผู้ชมครับภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับส้มป่อยครับคุณผู้ชมครับอือหือคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหดูแสงครับ สองพันสามร้อย ลูเมนเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ แต่ดูภาพนะครับคุณผู้ชม
ไหวก็นี่มึง
ดูภาพแล้วก็ดูลำแสงนะครับ
ส้มเปื่อน
ที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson
รถมึงสตาร์ทมือ บ่เจตีน
EB-S เจ็ด ตัวนี้ครับดูครับ
อยู่แวมเปิ้ลมาคนกรุงเทพ
โอ้โห คุณผู้ชมครับฉายเข้ากำแพงแล้วคุณผู้ชมดูไฟ อ่ะดูไฟได้เลยครับโอ้โห
เป็นไรบ้างครับ
รอบทิศทางครับ อือหือแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับ
ส้มปล่อยนี่ดูภูมิใจกับความเป็นภาคเหนือจังเลยนะครับ
ฝั่งนี้ก็มีครับคุณผู้ชมครับหลอดไฟเต็มโอ้โห แต่คุณผู้ชมดูภาพครับ
ไอ้แวนมันก็ดูดีแต่นะ perfect ทุกอย่างเป็นจะมาชอบมีมักลามักโลงกับมึง
มาแบบเต็มๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-S เจ็ด นะครับ สองพันสามร้อยลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
กูไปกินละ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบจากโปรเจคเตอร์จากโน้ตบุ๊กนะครับ คอมพิวเตอร์แบบพกพานะครับ
วันปู่มาฮับกูไปกินหลาบบ้าน
Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EBS เจ็ดครับคุณผู้ชมครับ
พี่ก็ชอบที่ส้มปล่อยเป็นส้มปล่อยแบบเนี้ย
อือหือสุดยอดจริง
มันก็น่ารักดีออก
ๆ ครับ
คนเมืองกับคนกรุงเทพเนาะ
สองพันสามร้อย ลูเมน แต่คุณผู้ชมดูแสงนะครับ
กูกลัวเขาบอกเอากูอ่ะ
คุณผู้ชมครับ โอ้โหแสงนี่
แล้วกูจีบมึง
เหลือกินเหลือใช้เลยครับ Epson ครับ
มึงจะเป็นแฟนกูก่อน
ชื่อนี้การันตีนะครับคุณผู้ชม
มึงไม่ได้ฮู้สึกอย่างจะหาแต่แต่มึงจะไปอู้จะอี้ได้ก่อน
ดูภาพครับคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชม
เฮาบ่เกยฮู้
อือหือ
คนที่สำคัญมันมีค่าหมอกได้
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ
บ่เกยฮู้เวลาบ่เกยฮู้ว่าความคิดถึงมัน
อือหือคุณผู้ชมครับ อ่ามีเพลงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์จะหยุดก่อนนะครับ
ได้
ก็มีกับมึงเนี่ยน่ารักที่สุดแล้ว
ดูครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับอ่าเพลงจบแล้ว ถ้ามีเพลงเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะฉายนะครับ ถ้ามีเพลงนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-S เจ็ด ครับ ความสว่าง สองพันสามร้อย ลูเมน contrast ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA ครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ